ตา
วัน <coughs> กฐินก็ได้แต่ท่าน
มาใส่เมื่อไหร่เลย เอาพอประมาณนะครับเนาะเอาพอประมาณจงไว้เพื่อเพื่อนคนอื่นด้วย
วัดภูย่านาง เมื่อนี้มาก ลงท่านเยอะแยะครับในวันที่ 12 พฤศจิกายน
เพื่อเอาที่จะของเป็นรถหาบรถกับตากันนะเอาอยู่
2566
บูบนเลยบริษัท
เดี๋ยวสิไปหา
แบ่งกันกินครับปันกันกินหรือปันกินกัน
ทำ เยี่ยมโรงทาน เจ้ากันโรงทานหลายหลาย
ปันกันกินครับความกินหน่อยจนใจผู้สิแบ่ง คือจังกดทาหน่อยวิ่งเรื่อยอยู่บ่เศร้าเพิ่นว่า
อันนี้โรงทานน้ำมาได้ใส่นอครับ
ปันกันกินลูกเดียวกันบกเกี่ยว
บ้านนาโป่งบ่ครับ
อันนี้คือว่าจัง
อ๋อเป็นโรงทาน
พ่อแม่เพิ่นมาเว้าอยู่ปันกันกินลูกเดียวกันบกเกี่ยว
โรงทานกระปุ่นเนาะ โมทนาสาธุโอ้หลายโรงทานอยู่
มีท่าน เพิ่นว่ามีสองทีครับ
เมื่อนี้หาสอโรงทาน
เป็นเรื่องเป็นดอกทางเก่าทางออกทางใหม่
อันนี้เป็น โรงทานน้ำมาจะใส่ครับ
เรื่องสองทางนะครับปรากฏว่า
น้องกรุงธรรมาบ่โอ้ลง
สองมือเพิ่นไปอยู่เกี่ยวเพิ่นเอิ้นโอ้
ไม่ไกล
เอิ้นใส่อยู่
นักแสวงบุญโรงทาน
บ่ได้กินข้าวมาซอยดอกเพิ่น
มาตั้งโรงทานด้วยกันนะครับตอนนี้กำลัง
เอิ้นแล้ว เขาบ่ได้กินข้าวเขาก็บ่ได้
กำลังเลี้ยงคิว
ซอยข่อยแล้ว ครับทางนี้ทางปันกันกินลูกเดียวกันบ่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสแบ่งปันแบ่งพี่แบ่งน้องกินซะหน่อยผู้อยู่ข้างๆลูกเดียวบ่ได้กินบ่
กำลังเลี้ยงคิวเขา น้ำแข็งใส นะครับ จาก โรงทานจากน้องกรุงธรรมาครับ
นะครับแล้วเอาโอเคแล้วก็
ในส่วนนี้ก็มี
ดูแลกัน
โรงทาน มานี่เป็นโรงทานสมุนไพร ของบ่าวจาดนะท่าน
มันให้จังสันโอ้ยมาเพิ่นมานำทางเพิ่นก็สิดีใจเพราะว่าเพิ่นก็สิได้บุญ
ยายกำลัง จัด บริการพี่น้องอยู่
เพิ่นว่าเจ้าคือต้องดู ถามกันแน่นะครับถามเบิ่งแน่เจ้าได้กินเพื่อจะได้กินมื้อนั้นแซ่บๆ
อันนี้มัน โรงทาน อะไรคิมมันใส่นอครับ
นะครับคุณแม่ก็โอ้ยเอาตัวไปบ่ได้นะครับ
บ่ บ้านนี้คือบ้านหยังน้อนะครับ
ดูแลกันดูแลกัน
บ้านนาโปงบ่ครับ
เอาคนไทยน้ำกันครับเพื่อเพื่อเพื่อแผ่
อ๋อครับ โรงทานอะไรคิมบ้านนาโปง
คนไทยมีแต่ใจบุญนะครับ
อันนี้
สองคนสองมุมมองคนหนึ่งเบิ่งไปเห็นแต่ขี้กวางขี้ตม
โรงทานซาลาเปา โรงทานซาลาเปาเขามาแต่ไสครับ
แต่คนหนึ่งเบิ่งหมดมีแต่แก้วแต่แหวนเงินทองนะครับ
มาจากกำควายทางของคุณธรรมาครับใกล้ๆกันครับผม
อ๋อครับความใกล้น้องของกรุงธรรมา
คนเฮานี่ก็คือ หลายคนหลายด้านหลายคนหลายมุมหลายคนหลายมอง
อ๋อครับ ครับครับครับโอ้อันนี้โรงทานซาลาเปาครับ
คนเราจะมีดีมั่งชั่วมั่งนะครับก็
กำลังเลี้ยงคิวโอ้ยบุล่ะ
ขอให้ดูด้านดีก็แล้วกันนะครับ
โมทนาสาธุทุกคนครับ
ด้านชั่วแล้วก็มีทุกคนเป็นไปบ่ได้นะครับ
โรงทาน ล่อมานี่เป็นโรงทานโอ้โรงทานอย่างน้นนี่
กลางวันกลางคืนนะครับมีมืดมีสว่างและทุกอย่างเป็นของคู่กันครับพี่น้อง
ฮะ อ๋อ
ทุกอย่างของคู่กัน
ขนมตำจิ๊กกี้กับ
กลางวันก็มีกลางคืนโซลาเตอร์
โรงทานน้ำมาแต่ใส่นอครับ อ๋อบ้านนาปงโอ้ญาติธรรมของพระอาจารย์เลิศครับมีโรงทาน
จะกินโซลาเตอร์ เดือนคู่กับฟ้าสุริยาคู่กับดวงจันทร์
ขนมจีนโรงทานส้มตำ โอ้เป็นตาแซบเป็นตาแซบ
กลางคืนเป็นคู่กลางวันตัวของจันทร์คู่กันนะของคู่กัน
โมทนาสาธุครับ รอมานี่โอ้โรงทานอย่างน้อครับเนี่ย
บอกว่านะครับทางถือสางบ้านนี่กันมาว่ามิดมิดตัว
ฮะ ลง
แต่สมองมิดจักโลก
อ๋อมาจากไสนอครับ
คือบ้านอื่น ครับ
โอ้มาจากยโสบ่ครับ
โดยเฉพาะวัดพระพญานาคคือการโซ่
ปาด เนี่ยครับนี่อย่าบอกเพิ่นจะมาจากยโสครับ
บ้านเขาแห้งมิด จักรจันทร์เสียงดีนะครับ
เพิ่นก็ได้มาตั้งโรงทาน ข้าวเป็ดหมูแดง
อันพ่อก็ได้กินยังอยู่เนาะท่าน
นะครับปาดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมาโมทนาสาธุ ครับ ปาดโรงทานมาหลายแท้ โอ้ยันเราบ่หอบอยู่ ปาดโรงทานมาได้ใส่เนาะครับ
ครับผมใจดีคือเก่าพ่อก็ได้
คำยางน้อย ปาดเถอะโรงทานก๋วยเตี๋ยว
เสียงอยู่ใส่ก็ดีอยู่หัวนำมาหาเ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวมาจากคำยางหน่อย
คุณพ่อ ท่านหน่อยจอมพัน
มันระบอกก๋วยเตี๋ยว
สาความเจริญสิเป็นปลาต้องโกเนาะ ปลาต้องโก
โอ้ หลาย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 โรงทาน รอบศาลา
ผู้ซอยเจ้าก็ย่างหาอันนี้มาสู่เพิ่นกินเด้อ
เบิ่งไว้สำเนียงก่อนครับ
อายุ
โรงทานหลายหลาย
ผู้ซอย
เลาะหากินน้ำเพิ่นกัน
นี่แหละน้ำที่มาเอาน้ำได้นี่พี่น้องตั้งสู้เพิ่นกินจักขวดสอง
ไปแล้วครับโมทนาสาธุสุคนครับ